สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกทีหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ กับผมนาย Khon phonloka เกษตรกรไทยใจสู้เนาะครับพี่น้องเนาะ ชอบ ในการทำการเกษตรเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่มีคลิป อัน ดีๆมาฝากพ่อพี่น้องนะครับเนาะมีแต่คลิปทำการเกษตร ปลูก ถั่วปลูกอ่ามะเขือเปราะปลูกมะเขือเทศแล้วก็ปลูกเห็ดไปนำครับมื้อนี้ผมสิมานำเสนอการปลูกเห็ดเนาะครับพี่น้อง การปลูกเห็ดของผมก็คือ อ่า ช่วงนี้เป็นหน้าที่สองนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มออกเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานเนาะครับพี่น้อง เห็ดนางฟ้าภูฐานนี่จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลคล้ำนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ที่ผมจับอยู่นี่ครับ กะช่วงนี้กะลมเนาะครับเนาะ สองสามวันปนี้ลมแห้งครับพี่น้องจะทำให้ดอกเห็ด อ่าเริ่มจะหยิกงอนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ดอกเพิ่นสิหยิกงอได้ครับพี่น้องอันนี้เป็นหน้าที่สองเริ่มออกมาแล้วครับ หน้าที่สองนี่ ออกพึ่งออกได้มือวันแรกเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะวันแรกเพิ่นก็มีช่อที่สวยงามแหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับ จะลุกขึ้นไปให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ก็ ลักษณะดอกของเพิ่นก็อ่า จะคล้ายเป็นสีน้ำตาลออกแต่ว่ารสชาติเขาจะ อ่าอันนี้กรอบเนาะครับเนาะอ่อนเนาะครับเนาะรสรสชาติจะอร่อยเนาะครับเนาะเวลาทานเข้าไปอันหนึ่งนะครับเนาะเอาเลือกเอาไปต้มยำ หรือทำหลายๆอย่างนะครับ เพิ่งจะเริ่มออกนะครับพี่น้องไอ้หน้าที่สองนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับเริ่มออกจากปากเพิ่นนะครับพี่น้องเห็นบ่เฮ้ย ให้พี่น้องสังเกตไปนำกันเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เพิ่นก็เริ่มออกอ่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับเนาะพี่น้องเนาะกะยังบ่ทันออกหลายปานใดครับพี่น้องจะให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะภาพรวมก็คือในลักษณะนี้เนาะครับพี่น้อง ที่ผมจับนี่เป็นช่อเป็นพวงเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ ก็เริ่มออกไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง อ่าหน้าแรกผมเก็บได้ประมาณอ่าวังร้อยกว่ากิโลนี่แหละครับพี่น้องเลยก็เก็บในระยะกะหนึ่งอาทิตย์เต็มเนาะครับเก็บเนาะครับเนาะเพื่อว่าผลผลิตเนาะครับพี่น้อง อันนี้ผมไปขายเองเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าส่งก็เจ็ดสิบถ้าขายเองก็แปดสิบบาทเนาะครับพี่น้อง ถ้ามารับหน้าฟาร์มก็คงสิถูกเนาะครับพี่น้องเนาะก็มีการแถมให้แหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ สองฝากฟังได้ครับที่ผมปลูกนะครับพี่น้องบ่เป็นฟังเดียวนะครับพี่น้องเห็นบ่ ฟังนี่ก็มีนะครับพี่น้องกำลังเริ่มออกเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ลมอากาศก็บ่ค่อยดีเนาะครับพี่น้องเนาะอากาศก็หนาวเนาะครับพี่น้องเนาะแดดก็ส่องเข้ามา คำว่าร้อนแหน่จักหน่อยมันก็ดีเด้อครับพี่น้องเอ้ย ร้อนแหน่ก็บ่ถึงกับร้อนแฮงอ่าเพิ่นจะชอบเนาะครับเนาะ อ่าเห็ดนางฟ้านี่ครับพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ผมสิสาดประชิดยาวเพิ่นเพิ่งเริ่มออกครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับเนาะก็ดีใจอยู่ครับวันแรกแล้ววันที่สองที่สามเพิ่นก็สิออกผลผลิตให้เต็มที่เลยครับพี่น้องเอ้ย ผมสิเก็บอยู่นี่ประมาณวังสามเดือนเต็มๆครับพี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งเพิ่นจะออกสองเทื่อนะครับเนาะ เป็นหยังคือออกสองเทื่อก็คือเราเก็บหมดเราก็พักน้ำสามวันเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ถ้าไปรดน้ำแหละ เห็ดเพิ่นสิบ่ได้กระตุ้นนะครับพี่น้องเอ้ยถ้าเราปล่อยน้ำทิ้งไว้สิกระตุ้นดอกเพิ่นออกมาได้ครับพี่น้องเอ้ยวันที่สี่เราค่อยรดอ่าข้างหลังเพิ่นนี่ครับพี่น้องรดไปเรื่อยๆครับบัดนี้แล้วก็เห็ดเพิ่นก็ออกเมื่อวานนี่ผมเพิ่งรดน้ำครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมพักสามมื้อนะครับเนาะ เราเก็บเสร็จเราก็พักสามวัน ที่ย่นเวลาไปเรื่อยๆนะครับอาหารในก้อนเพิ่นก็สิเริ่มหน่อยถอยลงนะครับเนาะเพราะว่า อ่าอาหารเพิ่นก็บรรจุในถุงกับบ่ได้ใหญ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ บรรจุถุงกับบ่ได้ใหญ่นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับสังเกตเบิ่งนะครับเนาะเพิ่นออกอ่าประมาณว่าสามเดือนเต็มๆเพิ่นก็ ออกก็บ่เต็มที่ครับว่าเดือนที่สี่เดือนที่ห้าก็ออกทยอยออกเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังอาหารเพิ่นก็เริ่มหน่อยลงนะครับพี่น้อง ผมสิวางไว้คือเก่าเนาะครับพี่น้องเพราะว่าอ่าผมก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆมื้อนี้อาจจะได้เก็บเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ซอบเพิ่นอาจจะสวยงามเนาะครับเนาะเป็นสีน้ำตาลอ่าเข้มเนาะครับพี่น้อง เหมาะสำหรับแม่ค้าที่เอาไปทำประกอบอาหารหรือเอาไปขายต่อเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้สังเกตเบิ่งนะครับเนาะดอกเพิ่นจะสวยงามครับ เพราะว่าผมทำแบบตัว เอ เด้อครับพี่น้องเนาะ ทำแบบตัว เอ ก็คือใส่เสื้อแขนนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับผมสิดึงมาให้เบิ่งเห็นบ่ครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเนาะเป็นเชือกและใส่ตัวล็อกเห็นบ่ครับพี่น้อง หลายๆวิดีโอที่ผมถ่ายทำมาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งก็อยากให้พี่น้องมีความรู้ แล้วก็อยากให้พี่น้องได้มีมีรายได้เนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับกำลังเริ่มออกเนาะครับเนาะ วิดีโอนี่ก็ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะ สุขสมหวังมีแต่ของพี่น้องร่ำรวยกันสุขูสุขคนเด้อครับ สวัสดีครับ